สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ KNC เกร็ดความรู้นะคะ วันนี้ก็บุ๊กอยู่กับน้ำมันเครื่องนะคะ ก็วันนี้มีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือการเลือกน้ำมันเครื่องให้เหมาะกับรถของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ค่ะการเลือกน้ำมันเครื่องให้ถูกกับเครื่องยนต์กับรถยนต์ของเรานะคะ เป็นวิธีที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลย เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องผิดประเภทกับรถยนต์ของเรานะคะ จะทำให้เครื่องยนต์ของเรานะคะ เกิดการสึกหรอได้ไวขึ้น และเกิดความเสียหายได้นะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน น้ำมันเครื่องเบนซินที่ฉลากจะระบุว่าแก๊สโซลีน แล้วก็ประเภทที่สองน้ำมันดีเซลฉลากจะระบุว่าดีเซลนั่นเองนะคะ ก็สังเกตที่ฉลากนะคะ ด้านหน้าแกลลอนเลยนะคะ จะมีฉลากติดอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับการเลือกน้ำมันเครื่องที่เหมาะกับเครื่องยนต์ของเรานะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ น้ำมันสังเคราะห์นะคะ ซึ่งระยะเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ หรือสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะคะ ระยะเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน กิโลเมตร หรือสูงสุดไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำมันเครื่องแบบธรรมดานะคะ ระยะเปลี่ยนถ่ายจะอยู่ที่ ห้าพัน กิโลเมตร หรือสูงสุดไม่ควรเกิน เจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ วิธีการเลือกความหนืดของน้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่าความข้นของน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะ โดยสังเกตตัว ดับเบิลยู นะคะ ที่อยู่บนฉลาก เดี๋ยว สลากหรือชั้น เอาใหม่ บนฉลากแกลลอนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยากจะแม่นยำมากๆนะคะ ก็แนะนำให้ดูคู่มือที่ติดมากับรถยนต์ของเพื่อนๆนะคะ จะมีบอกว่ารถยนต์ของเพื่อนๆนะคะ ควรใช้ความหนืดเท่าไหร่นะคะ ความรู้แน่นขนาดนี้แล้วนะคะ อย่าลืมก่อนที่จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ อย่าลืมสังเกตเครื่องยนต์ของตัวเอง แล้วก็เลือกน้ำมันเครื่องที่เหมาะกับเครื่องยนต์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องทาง KNC Official นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ